150,000 บาทกับการบิน First Class Qatar Airways ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับทุกคนบุ๊กจักรรัตน์จาก Me and Around นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับการเดินทางท่องเที่ยวของเรานะครับ ทุกคนวันนี้จะมารีวิวเป็นประสบการณ์นั่ง First Class นะครับของสายการบิน Qatar Airways นะครับทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบิน doha นะครับเป็นสนามบินหลักของประเทศ Qatar นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะขอแบ่งออกเป็นสัก 3 ส่วนแล้วกันนะครับก็ส่วนแรกเราจะรีวิวตัว First Class Lounge นะครับมันจะชื่อว่า Al Safwa นะครับทุกคนซึ่งก็เป็นที่ที่เราอยู่กันตอนนี้นะครับอันนี้เป็นห้อง private นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงตรงนี้ทีหลังแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนที่ 2 ก็จะพาไปดูบรรยากาศในสนามบินคร่าวๆแล้วกันนะครับระหว่างที่เราจะเดินจากตัว lounge ไปขึ้นเครื่องนะทุกคนแล้วก็ส่วนที่ 3 ซึ่งเป็นส่วนที่ทุกคนน่าจะสนใจที่สุดก็คือเป็นตัวรีวิวของตัวเครื่องบินนะครับว่าที่นั่งของ First Class Type A380 เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆเราเคยมีรีวิวเอาไว้สั้นๆแล้วเดี๋ยวขึ้นเป็นหน้าปกเอาไว้ไปหาดูได้นะครับทุกคนถ้าใครอยากจะดูเป็นแบบเวอร์ชันรวบรัดนะครับ เรามาเริ่มกันที่การรีวิวห้องพักก่อนนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นห้องพักที่เราสามารถแบบมาอยู่ได้เองเลยเหมือนเป็นอารมณ์โรงแรมในสนามบินนะครับทุกคนสำหรับผู้เข้าพัก First Class เท่านั้นนะครับ นี่ก็จะมีเตียงนอนแล้วก็มีทีวีนะครับแล้วก็นี่มีโต๊ะนั่งทำงานได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำสักเล็กน้อยนะทุกคนมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยตัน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  ก็ตรงนี้จะเป็น shower นะครับสามารถอาบน้ำสระผมอะไรได้แล้วก็ amenity ข้างในแน่นอนว่าเป็นของ Diptyque นะครับDiptyque ก็เป็นแบรนด์ที่แบบหอมมากกลิ่นหอมมากคือกาตาร์เขาก็จะเหมือนจะ co กับ Diptyque อยู่นะทุกอย่างก็คือทั้งแบบ amenity ในเครื่องครีมแพนโลชั่นอะไรพวกนี้เป็นของ Diptyque หมดเลยนะครับทุกคนชอบแบรนด์นี้มากๆเหมือนกัน ก็ตัวห้องนอนตรงนี้ใช้ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยอาจจะต้องแบบรีบมานิดนึงเพราะว่าห้องมันเต็มเร็วมากนะครับอันนี้คือมาตอนแรกก็แบบเขาบอกว่าห้องมันเต็มแล้วเราก็เลยต้องวนไปวนมาอยู่หลายรอบนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอขึ้นไฟอีก 6 ชั่วโมงพอดีนะครับก็อาจจะมีพาออกไปดูข้างนอกได้บ้างเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอาหารอะไรให้กินบ้างแล้วก็บรรยากาศใน First Class Lounge เนี่ยมันจะเป็นยังไงสมกับค่าเข้าที่เขาแบบบางคนจ่ายเข้ามาเป็นหมื่นไหมนะครับไปกัน มาต่อกันที่โซนด้านนอกของบริเวณห้องพักนะครับก็หลักๆเขาจะมีทั้งหมด 3 โซนนะครับทุกคนก็ตรงโซน Spa and Quiet Area นี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับหรือว่าใครจะมาแบบอาบน้ำ take a shower จอง Jacuzzi อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับเราจองคิวเอาไว้ตอน 4 ทุ่มเดี๋ยวถ้าทันและได้คิวก็เดี๋ยวเข้าไปพาไปดูนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัว game room รวมถึงเป็นแบบ Family Room นะครับพาลูกๆมาเล่นได้นอนพักผ่อนหย่อนใจนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในนี้กันต่อแล้วก็จะไปปิดท้ายกันด้วยโซนห้องอาหารที่มีแบบพวกเครื่องดื่มอยู่ตรงนู้นเป็นโซนหลักที่มีน้ำตกลงมาจากเพดานสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ game room นะครับ ก็มีที่นั่งให้เด็กเล่นได้นะทุกคน แล้วก็มีเป็นตัวนี้ตัวแบบเกมเตะฟุตบอลสมัยเด็กๆของเรานะครับ แล้วก็อันนี้คือแบบโคตรเจ๋งทุกคน คือเขามีเป็น Xbox นะครับ นี่มีแบบสามารถเล่นเกมได้ยืนเล่นกับเพื่อนได้มีหลายเครื่องเลยนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูคือเป็นแบบ รถแข่งแล้วก็นั่งเล่นเกมนะครับ หลักๆก็คือประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราพาไปต่อกันที่ห้องอาหารนะครับ ระหว่างทางเดินจากห้อง game room ไปห้องอาหารนะครับ ตลอดสองข้างทางเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยพวกเครื่องถ้วยชามของประดับบ้านที่แบบดูโบราณดูขลังๆสวยๆนะครับทุกคน นอกจากนี้คือเขามีเป็น duty free ของตัวเองอยู่ใน First Class Lounge นะครับ ก็จะมีตั้งแต่นาฬิกาแบรนด์เนมต่างๆนะครับ รวมไปถึงกระเป๋า มีแม้กระทั่ง Apple ผลิตภัณฑ์พวกแบบ iPhone รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำหอมนะครับ มีตุ๊กตาของฝากเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็เดินเล่นเพลินๆได้นะครับ มาต่อกันที่ห้อง Business Room นะครับ ทุกคนก็จะเป็นที่นั่งทำงานห้องนี้คือเงียบแบบเงียบมากจริงๆ ก็เขามีคอม MacBook ให้ใช้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ใช้เสียงไม่ได้เลยอาจจะต้องแบบเบาๆนิดนึงนะครับทุกคน มาถึงแล้วนะครับกับห้องอาหารนะครับ ก็สัญลักษณ์เลยคือตัวน้ำตกที่ลงมาแบบเป็นลำธารสวยๆเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ระหว่างทางเดี๋ยวพาไปดูตรงอีกหนึ่งโซนสำคัญของ Al Safwa First Class เรานะครับ ก็คือโซนห้องส่วนตัวเล็กๆนะครับ ก็จะมีเก้าอี้นอนเอนที่แบบมานอนพักได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเก้าอี้นอนนะครับ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครแบบมาต่อเครื่องสักแบบ 2-3 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วจองห้องนอนพักอย่างเงี้ยไม่ได้ อันนี้ก็ห้องกว้างสักประมาณ 3 เมตรประมาณนี้นะครับ ก็เก้าอี้นอนอย่างนี้ได้นะทุกคน ปรับนอนได้ประมาณแบบ 60-90 องศาคือโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ถึงกับนอนราบได้นะครับ แต่ก็ พอได้หลับได้ครับทุกคน กูดกูด มีแท่นชาร์จแบตนะทุกคน แล้วก็ มีปลั๊กไฟ มีที่แขวนเสื้อผ้านะครับ ก็พออยู่ได้นะสำหรับแบบต่อเครื่องสัก 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ลืมบอกว่าโซนนี้ก็เป็นใครมาก่อนได้ก่อน first come first serve นะครับ ถ้าเกิดว่ามาแล้วมันเต็มก็ไปเดินเล่นก่อนนะทุกคน แล้วค่อยกลับมาใหม่นะครับ โอเค เราโอเอออกนอกทางไปนาน เดี๋ยวเราไปดูห้องอาหารกันนะครับทุกคน เฮ้ย คือเราโชคดีมากทุกคน เพราะว่าไม่มีคนเลยนะครับ ในโซนห้องอาหารเนี่ย ปกติคือแบบเป็น First Class ก็จริงนะ อย่างที่บอกว่าแบบจ่ายเงินค่าเข้าเป็นหมื่นกว่า หรือว่าต้องบิน First Class เท่านั้น แต่คนคือแน่นเล้านะครับ เขาก็เข้ามาแล้วนะทุกคน เขาก็จะมีเป็นตัวเมนูให้สแกนออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ถ่ายอาหารให้ดูสั้นๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเรา ไป Jacuzzi กันนะครับ ซุปเห็ดทุกคน ซุปเห็ดหอมมาก อ๋ออยากให้ได้กลิ่นมากเลย อารมณ์แบบ น้ำมันทรัฟเฟิลอ่ะเนี่ย ดูดิ แล้วก็อันนี้เป็นแบบขนมปังนะครับ เนื้อ tenderloin นะครับทุกคน ให้ดูความแบบ juicy ระดับ medium นะครับ แอบออกแบบ medium well นิดนึงนะ นี่ น่ากินไหมล่ะ ระหว่างทางกลับไปที่ห้องนะครับทุกคนเราก็ค้นพบว่ามันมีโซนอาหารญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ คือตรงนั้นประตูทางเข้าที่เราเดินเข้ามาแล้วก็มีเคาน์เตอร์นะทุกคนเดินมาทางนี้เขาจะมีเป็นโซนซูชินะครับไม่เคยมีใครบอกเราเลยทุกคน เราแบบอิ่มแล้วแต่พอเห็นแบบอุนากิโรลซูชิปลาไหลเราก็เลยกินเพิ่มนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ มาแล้วนะครับทุกคนกับโรปลาไหลอุนางิโรนะครับจะให้ดูว่าโซนญี่ปุ่นแบบโซนเอเชียตรงนี้คือแบบ มันลึกลับมากจริงๆเพราะว่ามันไม่มีคนนะครับตรงโซนหลักคือมีคนนะทุกคนเราเคยมาที่นี่แล้วเรายังไม่รู้เลยเพราะว่ามันเดินจากเคาน์เตอร์เข้ามามันดูเหมือนเป็นโซนเก้าอี้นั่งเฉยๆแล้วเราก็เดินมาเล่นๆปรากฏว่าอยู่ๆมันก็มีเนี่ยตัวห้องครัวอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ก็นอกจากพวกซูชิแล้วก็ยังมีพวกแบบ แซลมอนลมควันมีสเต็กอะไรอย่างเงี้ยสั่งได้เหมือนกันนะครับ ทาดา ทาดา เราอยู่กันที่หน้าห้อง Jacuzzi นะครับทุกคนเราจะพาเข้าไปข้างในแล้ว ได้ยินเสียงน้ำไหมรอคิวนานมาก นี่ มีความแบบตีฟองทุกคนแล้วอ่างแบบอ่างใหญ่มากๆนะครับแทบจะเป็นอ่างส่วนตัวของตัวเองเลยคือเขาให้ใช้แบบ1คนต่อ1ครั้งนะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครใช้เสร็จแล้วเขาก็จะเดรนน้ำทิ้งทำความสะอาดแล้วก็เตรียมใหม่ให้กับทุกคนเลยนะครับรวมถึงอ่างนี้ไม่ได้ใช้รวมกันชายหญิงด้วยก็คือแยกกันนะทุกคนของผู้หญิงเขาก็จะอยู่อีกฝั่งนะครับ ของตัวอ่าง Jacuzzi นะครับก็จะมีแผงควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่สามารถเปิดระบบสั่นได้นะครับทำให้มีน้ำออกมาด้านข้างด้านหลังอย่างเงี้ยตีฟองอะไรพวกนี้ทำได้หมดเลยนะครับ ก็อยู่เวลาในห้อง Jacuzzi มีเวลาประมาณ 45-1 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับทุกคนใช้เวลาจองคิวนานมากประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงเพราะว่าทุกคนเขาก็อยากมาใช้กันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสวัสดิการของ First Class นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นเครื่องบินกันต่อหลังจากนี้นะครับนอนแช่น้ำฟินๆกันไปก่อนเนาะ สำหรับใครที่เวลาเหลือนะครับบุ๊กจะแนะนำเป็นโซนอาคาร C นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นสวนที่อยู่ภายในสนามบินนะทุกคนแล้วคือสวยแบบสวยมากๆเขาจะมีความเป็นโดมกระจกนะครับแล้วก็มีเป็นสวนที่เป็นต้นไม้ของจริงอยู่ตรงกลางแล้วมันร่มรื่นมากๆนะครับยิ่งตอนเย็นเขาจะเปิดไฟแล้วก็บางคนเขาก็จะมานอนชมวิวอะไรเงี้ยระหว่างรอต่อเครื่องค่อนข้างโอเคมากๆนะครับซึ่งฝั่งอาคาร C ที่มีสวนตรงนี้นะครับจะอยู่คนละฝั่งกับอัลซาวาเราที่เป็นตัว First Class เรานะครับอันนั้นจะอยู่ที่อาคาร AB นะครับทุกคนโดยที่จะมีการเชื่อมกันด้วยรถไฟฟ้านะครับใช้เวลาในการนั่งไม่นานมากประมาณแบบ 3-5 นาทีประมาณนี้นะครับรถไฟฟ้าก็บริการฟรีนะทุกคนหรือใครขยันจะลองลงไปเดินอย่างเงี้ยมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าจะห่างกันสักประมาณแบบ600 เมตรอะไรประมาณนี้พอเดินได้นะทุกคนถ้าเกิดว่าใครขยันอยากออกกำลังกายก็ทำได้นะครับ สำหรับส่วนของ Terminal B แล้วก็ A นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารหลักที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆนะทุกคนก็คือตัวน้องหมีสีเหลืองทองตรงนั้นนะครับ แล้วก็ช้อปปิ้งพวกแบรนด์เนมต่างๆ ที่นี่ก็จะมีทั้งแบบ Hermes Chanel Gucci Dior Louis Vuitton Cartier Bulgari อะไรพวกเนี้ยมีครบนะครับ ก็ใครอยากจะมาช้อปปิ้งระหว่างรอขึ้นเครื่องอย่างเงี้ยคือมีทุกอย่างแน่นอนนะทุกคนแล้วก็ใช้เป็น Avios ที่เป็นคะแนนสะสม หรือว่าตัวไมล์ของสายการบิน Qatar เป็นส่วนลดได้ด้วยรวมถึงซื้อแล้วก็ได้คืนมาด้วยเหมือนกันนะครับ จ้าดาแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมารีวิว First Class แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า boarding gate นะครับ ก็สำหรับ First Class กับ Business Class จะแยกจาก Economy ขึ้นมาอยู่ชั้น 2 นะครับ แล้วก็ทางเข้าอะไรพวกนี้แยกกันหมดเลย เพราะว่าเครื่องมันมี 2 ชั้นนะครับสำหรับA380 นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปในเครื่องกันนะครับ ก็จะเป็นที่นั่งแบบ 121 นะทุกคน ก็ขึ้นมาอยู่ใน First Class แล้วนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คือยังไม่มีใครมาเลยนะครับ ทุกคนก็เมาๆกันไปเหมือนเดิมแล้วกัน อย่างที่บอกว่าจริงๆคือเราเคยมาถ่ายแล้วรอบหนึ่งนะ ตอนนั้นคือไม่มีคนจริงๆ มีแค่เรากับมาม่าสองคนนะครับ แต่คือเดี๋ยววันนี้เหมือนจะมีอีกคนนึงเขาจะนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ทุกคนเลยจะถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบเร็วๆก่อนแล้วกันนะครับ ที่นั่งของบนเครื่อง First Class ก็จะเป็นแบบ 121 นะครับ ทุกคนมันจะเอาตัวที่กั้นตรงกลางลงได้ด้วยนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ลงได้สุดเหมือนแบบ Qsuite นะทุกคนคือจะลงได้ประมาณแบบช่วงเอวนะครับ แล้วก็จะยังมีความแบบกั้นกันอยู่สองฝั่งนะครับทุกคนอันนี้ก็มามานั่งเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ประตูปิดไม่ได้นะครับทุกคนก็เนี่ยอยู่กับด้านข้างก็เห็นกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวิวประมาณแบบถ้านั่งสองคนตรงกลางนะครับ ก็ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะทุกคนสามารถพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นบันไดชั้นล่างของ Economy นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำ First Class ของ Qatar จะไม่ได้มีที่อาบน้ำนะครับ ก็ขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับทุกคนนี่มีที่นั่งด้วยเอาไว้แบบนั่งพักนั่งนั่งนอนได้เลยอ่ะค่อนข้างกว้างมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ซ่อนชักโครกนะทุกคนอาจจะนึกว่าเป็นที่นั่งแต่จริงๆคือมันสามารถ เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ ก็ค่อนข้างดูสะอาดสะอ้านดีเรียบร้อยดีนะครับ รวมถึงในนี้จะมีที่ซ่อน amenity ด้วยนะครับ จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะนี่ amenity มีแบบพวกที่บ้วนปากแปรงสีฟัน มีมีดโกนหนวด แล้วก็อุปกรณ์ grooming อะไรคือมีครบหมดเลยนะครับ ส่วนโฟมสบู่ล้างมือก็เป็นของ Diptyque อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพวก hand cream มี infused water spray นะครับเนี่ยอุปกรณ์ค่อนข้างครบพอเลย สถานการณ์ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมคือคนนั่งเต็ม First Class Cabin เลยทุกคนมีแบบ 8ที่นะครับปาไปแล้วประมาณ 6-7 ที่นะครับคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันต่อแบบกระซิบนิดนึงจะได้ไม่รบกวนคนอื่นนะครับ ถ้าใครบิน Qatar นะครับเขาจะมี Wi-Fi ให้เล่นฟรีด้วยนะทุกคน คือถ้าเป็นแบบ ต่อแบบว่าเป็น ID ทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณไม่มั่นใจ 20 เมก1ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่านั่ง First Class จะได้เป็นตั๋วแบบนี้นะครับ Voucher สามารถไปล็อกอินได้เล่นได้ประมาณ 200 เมกะไบต์นะครับทุกคนก็เล่นโซเชียลได้ดูเว็บอะไรได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูขนาดจอทีวีนะครับ เทียบกับฝ่ามือคุณผู้ชมคือประมาณทีวีบ้านได้เลยอ่ะน่าจะประมาณ 32 นิ้วได้นะครับ แล้วก็เขามีรายการให้เลือกดูหลายอย่างนะครับ ควบคุมจากแผงวงจรตรงนี้อยู่ด้านข้างนะครับทันตาน แล้วก็กดเอารีโมทออกมานะครับ แล้วก็ สามารถเลือกได้ว่าโอ้ย นี่ตัวแผงวงจรนะครับ ก็เลือกหนังได้มีทีวีให้ดูมีซีรีส์ให้ดูหลายเรื่องมากๆนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นกาแฟเฉพาะ First Class นะทุกคน น่าจะเป็นกาแฟอาราบิก้าอะไรสักอย่าง เดี๋ยวหาชื่อมาใส่ไว้ให้นะครับ Cheers อ้าวไม่ Cheers ล่ะ บริเวณรอบเก้าอี้นะครับ ก็จะมีที่เก็บน้ำนะเขาจะให้น้ำดื่ม Acqua Panna มา 1 ขวดนะครับทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่ปรับเก้าอี้นะครับ เก้าอี้คือสามารถปรับได้แบบทุกแบบเลย จะปรับนอนปรับนั่ง แล้วคือเลือกปรับเป็นส่วนๆก็ได้นะครับ อยากจะปรับเฉพาะขาปรับหลังให้มาข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อยทำได้หมดทุกอย่างนะครับ ส่วนที่ชาร์จไฟก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะ เป็นเสียบปลั๊กแบบ universal นะครับ หลังจากที่เครื่อง take off แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเดินเล่นหรือสังสรรค์เนี่ยเขาก็จะมีเป็นบาร์อยู่บริเวณด้านหลังให้เราสามารถไปใช้บริการได้นะครับ บาร์ตรงนี้จะใช้ร่วมกันระหว่าง First Class แล้วก็ Business Class คือถ้ามากับเพื่อนอย่างเงี้ยจะนัดมาเจอกันด้านหลังได้นะทุกคน มีเครื่องดื่มให้สั่งคล้ายๆกับที่เรานั่งเลย แล้วก็มีขนมให้กินเล็กๆน้อยๆ เป็นแบบพวกเค้กพวกผลไม้พวกนี้นะครับทำคาเวียร์นะครับ แล้วก็มีเป็นแซลมอน อันนี้เป็นมะนาวนะครับทุกคนก็ เนี่ยบีบออกมาจากถุงอย่างนี้ได้เลย ส่วนอันนี้ชอบมากเลยเขาจะมีขนมปัง2แบบนะครับ ก็เป็นแบบกรอบแล้วก็แบบนิ่มนะ เอามากินกับคาเวียร์นะครับ จ้าจ้า หมดแล้วนะครับฮะ ส่วนอันนี้มัมไม่ enjoy นะทุกคนเราก็เลยจะกินแทนนะครับ เย้ได้คาเวียร์2จานเลย main course ของวันนี้นะครับ lobster roll ทุกคนให้ดูความแบบกล้ามอะชิ้นใหญ่มาก ว้าว หลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้วก็จะเป็นเวลาพักผ่อนนะครับพนักงานเขาก็จะเดินมาถามว่าอยากให้เขาช่วยปูเตียงให้ไหมเราอยากนอนพักผ่อนไหมนะครับก็จะมีเวลานอนอยู่สักประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็เตรียมพร้อมสำหรับมื้อเช้าต่อนะครับ แล้วก็มีครัวซองนะครับกับ ขนมปังช็อกโกแลตแล้วก็น่าจะเป็น ตัวโรลนะครับตันตันตัน กรีกโยเกิร์ตกับ rhubarb สตรอเบอรี่นะครับ โอ้โห โยเกิร์ตแบบฉ่ำๆมากทุกคน แล้วก็จะขอปิดท้ายจานสุดท้ายกันบน First Class Flight กันด้วย Scallop Congee หรือก็คือโจ๊กหอยเชลล์นะครับ ถือว่าเป็นมื้อเช้าที่แบบไม่หนักท้องเกินไปเนาะแต่ติดตรงที่รู้สึกว่าเนื้อมันแบบเหมือนปูมากกว่าหอยเชลล์นะครับทุกคน เราก็กลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยนะครับทุกคนเป็นการจบการเดินทางจากเมือง doha มาที่กรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งนะทุกคนแบบมันผ่านไปเร็วมากๆนะครับเพราะว่ามีกิน 2 มื้อเนาะมื้อตอน take off แล้วก็มื้อก่อน landing breakfast นะครับแล้วก็นอนอีกก็คือแทบจะไม่ได้มีเวลาที่รู้สึกเบื่ออะไรเลยนะครับติดอย่างเดียวแค่ว่ามันแบบ Wi-Fi รอบนี้มันใช้ไม่ค่อยได้นะครับคือมาใช้ได้ตอนประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนจะลงแล้วตลอด 6 ชั่วโมงครึ่งใช้ไม่ได้เลยนะครับ ถือเป็นการรีวิวคร่าวๆแล้วกันอาจจะมีตกหล่นอะไรไปบ้างนะใครสงสัยตรงไหนก็สอบถาม inbox เข้ามากันได้คอมเมนต์ได้นะครับบ๊ายบาย